โอ้ย ใช่
ตึ้ง วันนี้ก็มาอีกแล้วนะครับ สงสัยจะรีวิวรถบังคับใช่ไหมเนี่ย <laughs> ไม่ใช่นะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยเรื่อง ไอ้ผิวทางที่เราไปเจอกันมาหน่อยนะครับระหว่างทางเนี่ยผมก็แบบไอ้ผิวทางที่ก็เรียกว่าไอ้ลายงูเนี่ยนะ วันนี้มันก่อนเสียงจะนาสิกนาสิกหน่อยนะเมื่อคืนปาร์ตี้หนักไปหน่อยนะครับ ก็ไอ้ผิวทางที่ว่าเนี่ย โอ้ยมันเกิดปัญหากับผมนะเพราะว่ารถเนี่ยมันจะวิ่ง ส่ายเลยนะส่ายแปลว่าแบบมันไม่ถึงขั้นล้มนะแต่ถ้ามาเร็วๆนี่ไม่แน่นะครับมันผิวทางที่ว่าเนี่ยมันแกะเป็นลายงูเลยนะเดี๋ยวผมเอารูปให้ดูนะ อ่ะต่อ ทีนี้ ไอ้ผิวทางเนี่ย มันทำทำไมนะผมก็พอมีเพื่อนอยู่ที่กรมทางหลวงนะ <laughs> ก็เลยถามว่าเฮ้ยเจตนาจะทำทำไมเนี่ยไอ้ผิวทางที่ลักษณะเหมือนเกล็ดงูอย่างเงี้ยนะ ไอ้เราความเชื่อของเราก็คือเพิ่มความฝืดถูกไหมว่าเอ้ยสงสัยมันแกะอย่างเงี้ยเพิ่มความฝืดความอะไรให้แบบรถยนต์แต่ว่ามีปัญหากับมอเตอร์ไซค์มากมายเนี่ยนะ ก็เลยว่าถามเพื่อนดีว่าเฮ้ยตกลงแล้วมันต้องการทำให้มันฝืดจริงเหรอเพื่อนตอบว่า มันเป็นการซ่อมชั่วคราวนะครับสำหรับถนนที่มันเป็นร่องเป็นลอนซึ่งมันอันตรายกว่านะแปลว่าสมมติเรามีทางใช่ไหม แล้วเป็นลาดยางนะจะไม่เกิดอย่างนี้กับถนนปูนนะเป็นลาดยางเนี่ย แล้วรถมันวิ่งซะจนพื้นมันเป็นร่องหรือมันหรือมันอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะ มันเลย ต้องการแก้ชั่วคราวเพราะว่าไอการซ่อมทั้งแถบอย่างนั้นมันต้องของงบประมาณนะถ้าเขาไม่ได้ของงบประมาณมาก็ยังทำไม่ได้เขาก็ใช้วิธีการเนี้ยทำชั่วคราวไปก่อนว่า อันตรายแหละแต่ว่าอันตรายน้อยกว่าไอ้ถนนที่เสียเป็นร่องเป็นทางยาวนะครับไม่ใช่ทำเพื่อทดแทนพื้นผิวเรียบนะอันนี้เพื่อนที่อยู่กรมทางตอบมาแบบนี้นะครับว่าไม่ใช่การเอามาทำ แทนผิวเรียบนะครับเป็นการแก้ไขชั่วคราวนะก่อนที่แบบ จะมีการซ่อมใหญ่เป็นพื้นผิวถนนจริงๆแต่ มันบังเกิดปัญหากับมอเตอร์ไซค์ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยไอการวิ่งเข้าไปหาถนนแบบนั้นนะ ต้องเบานะครับต้องเบาเท่านั้นเลยนะเพราะว่ายางของเราเนี่ยมันเล็กอยู่ในร่องเนี่ยแล้วมันก็จะดึงให้รถส่ายนะอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูคลิปนะครับ
ไม่เข้าใจสีไหมยัง
อ่ะต่อ เห็นไหมว่า สายซ้อนโวยวายเลยนะครับว่าโอ้ยโอ้ยรถทรายนะครับ <laughs> แล้วว่าโอ้ยนะต้องใจเย็นอย่างเดียวนะครับว่า พอเราเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยแล้วเจอเยอะไปหมดเลยนะผมตอนที่ขึ้นเหนือนะครับขึ้นเหนือไปก็เจอไปทาง ฝั่งเชียงคานเลยอะไรก็เจอนะเอาดูอีกสักคลิปก็ได้นะอ่ะ อ่ะต่อทีเนี้ยหลังจากเจอแล้วเนี่ยหลายๆที่เนี่ยผมก็เลยมา ที่เหตุผลที่เอา เจ้าสองคันนี้มาเนี่ยผมก็เลยอยากพูดถึงเรื่องผิวทางด้วยนะผิวทางกับลักษณะของการเลือกยางนะโอเคนะสำหรับวันนี้นอกจาก ไอ้ถนนลายงูแล้วเนี่ยผมก็เลยอยากจะคุยเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับ เรายางบั้งยางเรียบเนี่ย เฮ้ยมันต่างกันยังไงลักษณะการคิดเนี่ยมันคิดยังไงทำไมเราถึงใช้ยางบั้งอ่ะ ตัวอย่างจากรถบังคับเราเลยนะครับโอเคนี่เห็นไหมทางเรียบนะครับ ยกก่อนนะ <laughs> ให้เหลือแต่ไส้ เห็นยางไหม มันไม่ค่อยจะเป็นดอกสูงขึ้นมาก็คือเหมือนยางรถยนต์ทั่วไปนะส่วนอีกคันหนึ่งเป็นออฟโรดอ่ะ เห็นไหม ไอ้ดอกยางสองแบบเนี้ยมันต่างกันยังไงนะพวกมอเตอร์ไซค์นี่ก็เหมือนกันนะครับที่เราชอบพูดกันน่ะยางทางเรียบยาง90 10ยาง80 20นะผมเคยใช้ทั้งสองแบบนะครับเดี๋ยวผมเอารูปมาให้ดู สัก3รูปนะ โอเค จากรูปเนี่ยนะ อันแรกเลยนะครับมันก็เป็นยางที่เขาเรียกยาง 80-20 ยาง 90-10 แล้วกันนะพวก Scorpion Trail 2 นะครับกับ Trail Attack 3 ของ Conti นะของ Pirelli ของ Conti ยางพวกนั้นเนี่ย เหมือนเอาเข้าจริงอ่ะมันไม่ได้ออกแบบมาสำหรับให้วิ่งทางลูกรังอะไรสักเท่าไหร่หรอกนะเพราะว่า ลองนึกดูนะครับถ้ามีก้อนหินนะเป็นเม็ดกรวดเนี่ยมันก็ไม่สามารถจะแทรกเข้าไปในร่องยางได้เหมือนยางแบบนี้เห็นไหม ไอ้ยางตุ่มๆแบบเนี้ย ก็คือยางออฟโรดเนี่ย มันจะเป็นยางที่ ยอมนะครับให้โคลนให้เลนให้ก้อนหินเนี่ยนะเข้าไปแทรกอยู่ตอนที่เราเหยียบขึ้นไป ยางประเภทนี้เนี่ย ยางหนามเราเนี่ยนะเจอฝนนะครับเจอเส้นถนนนี่ลื่นนะเพราะอะไรเห็นไหม พื้นผิวสัมผัสมันอะน้อยกว่ายางเรียบเห็นไหม พื้นผิวสัมผัสที่ว่าเนี่ยมันคือพื้นผิวสัมผัสบนทางเรียบเห็นไหม มันจะน้อยกว่านะเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราจะเพิ่มแรงเสียดทานอะไรเข้าไปให้ลองดูยางรถแข่งนะยาง MotoGP เนี่ย ไม่มีดอกเลยนะครับตอนวิ่งฝนตอนวิ่งแห้งเนี่ยไม่มีดอกเลยนะแต่จะเปลี่ยนแค่ compound ของมัน compound ก็คือส่วนผสมก็คือ hard medium soft นะ ว่าไปนะตามลักษณะของ track นั้นนะร้อนเย็นอุณหภูมิการกินเนื้อยางมันต่างกันนะ ก็ไอ้ยางพวกนี้มันถ้าบนพื้นเรียบเนี่ยมันแตะพื้นน้อยนะ ยางแบบนี้จะแตะพื้นมากกว่าเห็นไหม แต่ในทางกลับกันถ้า ทางมันเป็นขี้ดินนะเป็นขี้เลนเนี่ยให้นึกถึงไม้พายเรือนะ เห็นไหม ไอ้ร่องพวกนี้ มันจะมีผิวสัมผัสมากกว่านึกออกปะ เห็นไหม ด้านข้างๆนี้ก็คือผิวสัมผัส อ่ะเดี๋ยวผมเอาอะไรมาเล่นให้ดูงั้นเดี๋ยวต้องหยุดไว้ก่อน <laughs> ตึ้ง <laughs> เอาง่ายมาก่อนนะครับนี่คือกรอบทิชชู่นะให้มองว่ามันเป็นดอกของยางหนามนะพอจะนึกออกไหมดอกของยางหนามที่วิ่งไปนะอ่ะถ้าเป็นยางเรียบนะเดี๋ยวผมวัดให้ดูเลยนะยางเรียบในพื้นผิวเนี่ยลักษณะเนี้ยยางเรียบเลยนะนี่ ดูนะ มันจะมีความยาวเท่ากับกระดาษ A4 เลยนิดหน่อย เห็นไหม ผมพับไว้นี่ประมาณนี้อันนี้คือพื้นผิวในส่วนที่มันแตะ เห็นไหม โดนพับออกไปขนาดนี้นะ ในส่วนที่มันแตะกับพื้นอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยปริมาณที่มันแตะพื้นอยู่เนี่ยเท่ากับ A4 แต่ถ้าเป็นยางหนามเห็นไหม ปริมาณที่แตะพื้นอยู่เนี่ยหายไปเลย เห็นปะมันแตะพื้นแบบแตะเว้นแตะเว้นแตะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ยางหนามเนี่ย การที่ไปอยู่บนทางเรียบเนี่ยมันจะเป็นอาการจับเว้นจับเว้นจับเว้นจับไอตอนที่เว้นก็คือไม่มีแรงเสียดทานถูกต้องใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นยางหนามนะเจอพื้นลื่นเจอเส้นถนนเปียกน้ำเนี่ยให้ระวังปลิ้นนะครับถ้าปลิ้นหลังยังพอเอาไหวถ้าปลิ้นหน้าล้มเลย <laughs> ลองดูนะ ทีนี้ไอ้ยางหนามที่ว่าเนี่ย ถ้ายางเรียบเนี่ยเท่ากับเท่านี้นะในกรณี2ดอกพอเว้นปุ๊บโอ้โหแย่แล้วแต่ยางหนามในกรณีที่มันลงโคลนนะลงโคลนลงดินเนี่ยไอ้พื้นที่ด้านข้างตรงเนี้ย มันช่วยด้วยถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นป่ะ A4 แผ่นหนึ่งยังไม่พอเลยเห็นไหมเพราะว่านี่มันคือปริมาณของหน้ายางที่โดนพื้นเห็นไหม เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติเราไปอยู่ทางดินทางโคลนปุ๊บเนี่ยอ่ะดอกหนามอย่างเงี้ย ไอ้พื้นที่ที่มันเป็นยางอยู่ด้านเนี้ยมันจะช่วยพายรถนะครับหรือรวมทั้งก้อนหินที่มันอยู่แทรกอยู่ระหว่างดอกเนี่ยดอกล่องยางเนี่ยนะมันจะทำให้เราไปได้นะอ่ะทางประเภทที่ควรจะใช้ยาง 80-20 หรือยาง 60-40 50-50 นะเดี๋ยวผมให้ดู2คลิปติดเลยอันนึงนะครับเป็นทางลงจากบ้านผายีนะถนนเสียนะถนนเสียเนี่ยแล้วลักษณะของหินที่อยู่บนถนนเนี่ยมันกลิ้งมากเลยนะมันกลิ้งมาก แล้วก็อีกทางก็คือหลงเข้าไปในทางดินเนี่ยนะฮะไอ้ยางพวกเนี้ยไอ้ยางที่มันเป็น 80-20 อะนะมันไปได้ดีกว่านะรวมถึงเลนด้วยนะแต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้เอาคลิปเลนมาเพราะให้ดูหลายคนแล้ว
นั่นวะ
ยาง
ดุกดิกเลยอะ ดิ้นนะ
ไม่นะยางมันทำแต่ว่าหน้ายางมันแข็งเพราะมันร้อนมา
อ๋อ คน
เนี่ยแล้วรถกระบะคันนั้นจอด
พี่แดงมาได้ไงวะเนี่ย
ที่แดงมันหนักนี้
เหรอ
แดงมันแบบ สีไม่หน่อย
ไม่ได้ถ่ายกล้องโชว์นะเนี่ย ทางนี้กับทางที่เรามาไหนมันโหดกว่ากัน
รู้
หลุม
ตึ้งต่อนะเห็นไหมครับไอ้ทางดินพวกนั้นเนี่ยไอ้ยางที่เป็นเนี่ยดอกแบบเนี้ย มันตะกุยดินนะรวมถึงยอมให้ก้อนหินก้อนเล็กๆน้อยๆเนี่ยเข้าไปอยู่ข้างในนะทำให้รถมันไม่ลื่นนะครับควบคุมรถง่ายกว่านะไอ้ทางที่ผมบอกนะยางที่จะได้ 80-20 ส่วนทางที่ไอ้ยางพวกนี้แพ้มากๆเลยนะครับก็คือ ฝนนะครับบนเรียบเนี่ยอ่ะเดี๋ยวให้ดูสักคลิปหนึ่งนะ
แวะพักแป๊บหนึ่งแล้วก็เดินทางต่อนะคะตอนนี้จากบ้านต้นข้าวกำลังจะขึ้นไปที่
โอเค ต่อ เส้นนั้นไปอุ้มผางนะครับฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลยนะแล้วก็พอมันเปียกเข้านานๆมันก็จะมีตะไคร่ด้วยอะไรด้วยขี้โคลงขี้เลนด้วยเนี่ยไอยางที่เป็นยางหนามอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอยางฝนที่ดีเนี่ยคือยางที่มีร่องนะร่องเนี่ยร่องน้ำเนี่ยคอยรีดน้ำนะ ยอมให้น้ำเข้าไปในร่องยางแล้วรีดออกด้านข้างนะครับแต่สิ่งสำคัญนะของเรื่องของยางวิ่งฝนเนี่ยคือ compound ของยาง compound ของยางเนี่ย ทุกวันนี้เขานิยมมากนะครับในการผสมซิลิก้าเข้าไปในเนื้อยางนะให้มันยังคงเกาะอยู่นะครับบนพื้นที่มันเปียกไอ้ส่วนผสมซิลิก้าเนี่ย ยิ่งในยางหน้านะเขาจะใส่ เยอะเลยนะกับในยางหลังก็แล้วแต่สูตรแล้วแต่เจ้านะครับว่าใครใส่อะไรยังอะไรส่วนไหนส่วนไหนนะแต่ว่าผมนะ WANAKORN นะในการเลือกยางนะครับ ยางเนี่ยไอ้ compound ที่ว่าเนี่ยมันอิงตามอุณหภูมินะ เอาเป็นว่าร้อนๆเนี่ยนะบ้านเราร้อนๆเนี่ยยางส่วนใหญ่เนี่ยที่ออกแบบมามันเกาะอยู่แล้วครับมันเกาะเพราะว่าอุณหภูมิมันพาให้ยางเหนียวนะมันตัวยางเนี่ยมันก็จะเกาะบนพื้นเรียบอยู่แล้วแต่ไอ้บ้าน เมืองนอกนะหรือคนที่ใช้ชีวิตอยู่บนเขาที่อากาศมันเย็นๆเนี่ยเช้ามาเนี่ยยางอุณหภูมิยางเนี่ยยังไม่ถึงเราจะเคยเห็นนะครับยางมอเตอร์ไซค์รุ่นเก่าๆหรือยางรถยนต์เนี่ยนะ มันมีอุณหภูมิทำงานนะครับเย็นมันไม่เกาะนะยางสลิกเนี่ย นะเย็นมันไม่เกาะสมัยก่อนเนี่ยอาจจะต้องวอร์มกันเป็น10 กิโลเลยนะ <laughs> ยางติดรถบางตัวนะ ไม่บอกยี่ห้อแล้วกันนะติดรถมาเนี่ยโอ้วิ่งออกมานี่ลื่นปื๊ดเลยนะครับแต่วิ่งไปสักเดี๋ยวมันถึงจะเกาะไอ้วิ่งไปสักเดี๋ยวเนี่ยไอ้คำว่าวิ่งไปสักเดี๋ยวเนี่ยมันสร้างอุณหภูมิให้ยางนะพอยางมันร้อนแล้วมันถึงจะเกาะนะ อ่ะ โดยสรุปนะครับวันนี้ WANAKORN ก็มาพูดเรื่องผิวทางนะที่เราข้องใจกันว่ากรมทางเขาทำอะไรนะส่วนอีกอันหนึ่งก็คือมาพูดเรื่องการเลือกยางนะครับอันแรกก็คือดอกยางนะไอ้ดอกที่มันเป็นบ้างดอกที่มันเป็นดอกสำหรับออฟโรดเนี่ย เขาจะเรียกว่ายาง all terrain mud terrain นะครับ HT ก็คือ High Terrain เนี่ย มันเหมาะกับพื้นผิวถนนแต่ละแบบไม่เหมือนกันนะขึ้นอยู่กับเราเอาไปใช้นะไอการใช้ยางที่มัน all terrain หรือว่า mud terrain เนี่ยมาวิ่งบนถนนดำเนี่ยมันกินยางนะยางมันจะหมดไวมากเสียงก็ดังนะแล้วก็ไม่ค่อยเกาะแต่ถ้าอยู่บนถนนดินนะก็ พระเจ้าเลยนะครับไม่ใช้ไม่ได้ด้วยนะครับไปไม่ได้นะยางแบบเนี้ยถ้าไปเจอถนนแบบที่มันเป็นออฟโรดเนี่ยปั่นอยู่กับที่เลยนะส่วนยางประเภทเนี้ยยาง เขาเรียก high terrain เนี่ยนะยาง radial ทั่วไปติดรถเนี่ยมันเหมาะกับถนนดำนะ มากกว่าแล้วก็วิธีเลือกเนี่ยผมแนะนำนะให้อ่านรีวิวบ้างดูของเมืองนอกก็ได้ไอ้ยางตัวที่เราใส่เนี่ยมันวิ่งฝนดีไหมเมืองไทยเป็นเมืองร้อนร้อนส่วนใหญ่ไม่มีปัญหาแต่จะมีปัญหาตอนเปียกก็เปียกแล้วมันลื่นเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาผมเลือกยางเนี่ยจะเลือกยางที่วิ่งฝนวิ่งเปียกได้ดีดีกับอุณหภูมิเย็นๆไม่ต้องวอร์มยางนานนะครับก็ ให้ดูที่ compound มันนะผสมซิลิก้าไหม ส่วนไอ้เรื่องลึกๆเนี่ยเรื่องขอบยางเนี่ยซึ่งนิ่มอาจจะนิ่มกว่าตรงกลางเนี่ยสำหรับมอเตอร์ไซค์นะก็ เป็น เทคโนโลยีใหม่ๆของยางแล้วว่าเขาจะ blend ให้ยางที่แก้มเนี่ยนะครับมีเนื้อหรือมี compound ที่นิ่มกว่าตรงกลางเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราวิ่งแต่ตรงกลางเป็นหลักใช่ไหม แล้วก็ไปเทโค้งเนี่ยถามว่าตรงกับโค้งเนี่ยเราวิ่งอะไรมากกว่าก็คือตรงมากกว่าเพราะนั้นเนื้อยางตรงกลางเนี่ยอาจจะเป็น hard medium พูดง่ายๆอย่างนี้นะแล้วข้างเป็น soft ทีนี้ไอ้รอยต่อระหว่าง hard medium กับ soft เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับมันเวลาเราเทไปเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ smooth อะมันเดี๋ยวมัน <laughs> อะไรอาการมันแปลกๆแต่ทุกวันนี้ เขาก็ปรับปรุงนะให้รู้สึกเหมือนเนื้อเดียวกันแต่ ยางมอไซค์นะครับโดยเฉพาะยางหลังเนี่ยเดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่ compound ไม่เหมือนแล้วนะครับตรงกลางแข็งกว่าขอบนะครับข้างๆเนี่ยเอาไว้ lean เนี่ย lean รถเลี้ยวรถเนี่ยจะนิ่มกว่าอ่ะ วันนี้ก็ สั้นเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวลองตัดต่อดูก่อนก็มาคุยให้ฟังแค่นี้นะครับว่าเลือกยางอะไรยังไงเนี่ยก็ให้เหมาะกับพื้นผิวทางที่เราไปนะครับสำหรับผมเลือก80 20นะเพราะว่าเส้นทางที่ผมไปมันเป็นแบบนั้นนะแต่ส่วนรถยนต์เนี่ยผมวิ่งแต่ถนนดำใช่ไหมผมก็เอายางอีกแบบนึง